ครับ สวัสดีครับ บ้านน้อยสีฟ้ากลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้มาอัปเดต ตัว grid tie นะครับ ที่ได้มาใหม่ <coughs> เป็นของตัวนี้นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ นี่ใบส่งของ <coughs> นะครับ นี่นะครับ เป็นตัวนี้รุ่นนี้ grid tie อินเวอร์เตอร์ gti-d หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ วี เอ เอามาแทนตัวเก่าตัวแดงนะครับ ติดตั้งไปแล้ว นี่ครับ <coughs> ตัวนี้รู้สึกว่าพัดลมมันจะ มันจะรันเลย พอเราเสียบ ระบบต่อระบบเสร็จปุ๊บพัดลมมันน่าจะรันเลย นะครับให้ดู นะครับ ก็ใส่ ตะแกรง กันจิ้งจกไว้ครับ ใส่ตะแกรงไว้แต่ไม่รู้จะกันได้ป่ะ นี่คือไฟตอนนี้นะครับ สามแผงอนุกรมกันมานะครับ เฮ้ยไม่ใช่สามแผงขนานกันมา อันนี้ได้จุดหนึ่งจุดเก้า เนี่ยครับ ทำมาแล้ว ชั่วโมงกว่า อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบหกวัตต์ ได้อยู่ ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดหก หน่วย อ่าเดี๋ยวเรา มาลองดูกันครับ ตัวนี้ราคาอยู่ตอนนี้อยู่ อยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ แล้วแต่ร้าน แล้วแต่ร้าน ห้าพัน กว่าถ้าเป็นตัวแดงอ่ะ ตัวแดงตอนนี้ก็อยู่ที่ สามพัน กว่าแล้วนะครับ ก็ต่างกันอยู่ พันกว่าบาท แต่ว่าเราได้เป็น อ่า หนึ่ง เค ตัวแดงนั้นผมว่ามันได้ไม่ถึง หนึ่ง เค หรอก แต่ตัวนี้สเปคมันบอก หนึ่ง เค ก็ไว้ มาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับว่า วันหนึ่ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเขาเขาจะได้ เขาผลิตไฟได้เท่าไหร่ เดี๋ยวไงผมมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม